Yeah. Old school soul. Trap in my blood. เปิดลำโพงให้มันสั่นทั้งซอย
Let's go. Gang gang คืนนี้มันต้องดัง ไฟในตาไม่เคยหมดไม่เคยพัง เดินมากับพวกไม่เดินลำพัง From the block to the top เรามันของจริงทั้งแก๊ง Gang gang ชนแก้วให้มันแรง เสียงเบสกระแทกหัวใจจนแดง ไม่ต้อง fake ไม่ต้องแกล้งชีวิต มันสั้นสนุกให้สุดไปกับแก๊งก้าวออกจากบ้านพร้อมกลิ่นควันในอากาศรองเท้าเหยียบถนนเหมือนจังหวะ hi-hat โตมากับความจริงไม่ได้มากับภาพวาดใครไม่เข้าใจก็ช่างกูไม่เคยพลาดเว้นไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันช่วยให้ยิ้ม พี่น้องรอบข้างนี่แหละของจริงเคยล้มเคยเจ็บแต่ไม่ที่เคยทิ้งยืนตรงกลางไฟยังหัวเราะได้จริงโเปิดไฟรถเสียงดังลั่น คืนนี้ไม่ต้องคิดมากมันก่อนแล้วกัน ชีวิตมันโหดแต่ใจเรามันดัน ถ้าจะล้มจะล้มพร้อมแก๊งเท่านั้น Gang gang คืนนี้มันต้องดัง ไฟในตาไม่เคยหมดไม่เคยพัง เดินมากับพวกไม่เดินลำพัง From the block to the top เรามันของจริงทั้งแก๊ง Gang gang ชนแก้วให้มันแรง เสียงเบสตะแทกหัวใจจนแดง ไม่ต้อง fake ไม่ต้องแกล้งชีวิต มันสั้นสนุกให้สุดไปกับแกไฟนีออนสะท้อนบนกระจกรถ ฝันมันใหญ่กว่าเมืองที่กูเคยจด ใครเคยมองข้ามวันนี้ขอคำสด กูยังคนเดิมเพียงเติมคือโคตรโหดไม่ต้องอวดพวยนั่นกูอวดพวก ยืนหลังชนหลัง ไม่เคยทรยศโลกมันหลอกง่ายถ้าใจมันหวั่นไหวแต่แก๊งกูแน่นยิ่งกว่ากำแพงเหล็กไหล ถ้าพรุ่งนี้มันมืดคืนนี้ขอสว่างให้จำ ถ้าชีวิตมันบีบก็ยกแก้วขึ้นมาแล้วลั่น ถ้าพรุ่งนี้มันมืดคืนนี้ขอสว่างให้จำ ถ้าชีวิตมันบีบก็ยกแก้วขึ้นมาแล้วลั่น Gang gang กูยืนกับของจริง เสียงหัวเราะดังกว่าเสียงนินทาใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมีมง แต่กูมีทีมนี่แหละราชาในคืนธรรมดาของชีวิตจริง Gang gang ถ้าจะฝันก็ฝันให้ไกล ถ้าจะล้มก็ล้มพร้อมใจกันทั้งหลาย Old school soul กับ trap ในใจ นี่แหละแก๊งกูใครก็แทนไม่ได้ Gang gang คืนนี้มันต้องดัง ไฟในตาไม่เคยหมดไม่เคยพัง เดินมากับพวกไม่เดินลำพัง From the block to the top เรามันของจริงทั้งแก๊ง Gang gang ชนแก้วให้มันแรง เสียงเบสตะแทกหัวใจจนแดง ไม่ต้อง fake ไม่ต้องแคร์ชีวิต มันสั้นสนุกให้สุดไปกับแก๊ง Yeah, this is gang life, not a fake hype. Old school forever, we ride together.